Yo what's up สวัสดีค่ะ ช่วงนี้โควิดมาแรงนะคะ โดยเฉพาะตัวโอไมครอนนะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะคะ กล่องนี้แกะมาแล้วเพิ่งแกะ เพราะว่าซื้อมาแบบยกกล่องเลย 25 ชุดตรวจนะคะ Antigen Test Kit นะ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ตรวจที่บ้านได้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่ซื้อมาเป็นเพราะว่ามีเพื่อนเป็นโควิด ตัวใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยแหละโอไมครอน แล้วก็ใช้ ATK ยี่ห้ออื่นตรวจไม่เจอ แล้วพอไปตรวจโดยใช้ยี่ห้อนี้ แล้วมันขึ้นน่ะ แล้วเขาก็ไปตรวจแบบว่า RT-PCR อีกทีนึงก็คือ confirm นะคะ ก็คือตัวเนี้ยน่าจะไวมากนะ ก็เลยซื้อมาใช้เพราะว่าหลีเดินทางบ่อยนะคะ ในกล่องเนี่ย 25 ชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ยไม่เคยซื้ออะไรแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Standard Q นะคะ ในกล่องก็จะมีบอกเนี่ยว่ามีอะไรให้มาบ้างนะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนแบบเอกสารแนะนำที่เราจะต้องอ่านก่อนนะคะ อันนี้ก็คือตามตรงเนี้ยที่เขาบอกก็คือให้มันฉีกแล้วก็แบบว่าแยกชุดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแบบนี้เนาะ ข้อมูลก็ตามที่เห็นนี้นะคะ มีรอยปุฉีกได้ ด้านหลังเป็นอย่างไร ด้านหลังก็จะมีคำอธิบายนะคะ เผื่อว่าเราเอาไปแบบว่าแบ่งให้เพื่อนๆ หรือว่าเอาไปมีคนซื้อต่ออะไรเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอกสารนะคะ คู่มือการใช้งานอย่างง่าย ก็จะมีการบอกวิธีใช้นู่นนี่นั่น จริงๆตอนแรกจะไม่ถ่ายหรอก ซื้อมาใช้เองนี่แหละ แล้วคราวนี้เห็นว่าเฮ้ยแบบมันก็ดีเหมือนกัน มันมีแบ่งให้เป็นชุดแบบสำหรับพกพาได้ ก็เลยเผื่อว่ามีใครสนใจจะซื้ออยู่ ก็จะได้เห็นว่าเอ้ย ถ้าซื้อเป็นกล่องใหญ่แบบเนี้ย แล้วมันได้อะไรมาบ้าง ส่วนสถานที่ซื้อเราซื้อจากเพื่อนเรา ใครที่บอกว่าอยากจะได้ในราคาพิเศษก็แอดไลน์นะคะ ที่อยู่ใต้คลิปนี้มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้เพื่อนเราเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขา เพราะว่าเราก็กระเสือกกระสนหามาเหมือนกันหาซื้อแล้วในกล่องนะคะก็จะมีเป็นตัว solution เขาก็จะใส่มาเป็นอันเนี้ยไอตัวน้ำยาสำหรับตรวจอะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมีแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นไม้นะคะสำหรับตรวจนะ ไม้สำหรับตรวจยี่ห้อเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าไม้ก้านสั้นแหละ มันก็จะใหญ่ๆหน่อยสำหรับใครที่แบบต้องใจแข็งจิ้มอ่ะค่อยๆสอดเข้าไปอ่ะนะคะ สอดเข้าไปลึกๆจนสุด แล้วก็อันเนี้ยคือใช้คู่กันเนาะกับตัว solution ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็คือพอเวลาเราตรวจเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เอาไม้อันนี้แยงเข้าไปในจมูกเสร็จปุ๊บ เอาอันนี้มาจิ้มจุ่มกับอันนี้เสร็จปุ๊บ ก็เอาอันนี้มาปิดฝานะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือฝาเนาะ ก็ปิดฝาไปปุ๊บก็จะมีปลายแหลมๆ เอาไว้หยดนะคะ หยดใส่อีนี่ หยดใส่ตัวที่เป็นตัว test แบบนี้ ที่ชอบใจอย่างหนึ่งคือเขามีถุงมาให้เว้ย เขามีถุงมาให้ เพื่อให้เราอ่ะ จัดอีพวกเนี้ยให้มันเป็นเซต แล้วก็เอาไปเดินทางได้ แค่นั้นเลย แล้วก็แบบว่าใส่กับอีใบฉลากนี่ที่ฉีกแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ฝาไปด้วยนะ เวลาหยอดจะได้หยอดง่ายๆ จริงๆ ถ้าไม่มีฝาเนี่ยมันก็หยอดได้แหละ แต่ว่ามันก็จะเลอะเทอะลำบาก
ตามจากที่เขาบอกให้เราจัดเป็นชุดใช่ไหม แล้วก็จะจัดออกมาเป็นแบบนี้สำหรับเดินทาง มันก็จะมีแบบ อุปกรณ์อยู่ในซอง พร้อมกับคำแนะนำ
โอเค ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีปลอดภัยจากโควิดนะคะ นี่ก็จัดใหญ่กันมาเลยนะ ซื้อแบบนี้ถูกกว่านะ ซื้อเยอะ ใครอยากได้แบบในราคาพิเศษก็แอดไลน์ใต้คลิปนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราส่งต่อให้เพื่อนเรา เราไม่ได้อะไรนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ